สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ๆก็โผล่มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามายังไง
เออโผล่มาอย่างไง
ผมวาร์ปมาครับ
เพราะว่ามันอยู่ในใจ
โอ้
เออเข้าเพลง
เออ
อ่ะ
เลย
คุณ
ได้ฮะ
คุณไม่ได้นี่เขามีคนในใจเขามารอเต็มไปหมดแล้วทักทายแฟนคลับหน่อยนะคะต้อนรับน้องกัน
เอา
PROXIE ค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บอ่ะให้การทักทายแฟนๆหน่อยจ้ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมกัน PROXIE ครับ
เอออย่า
เอ๊ะทีมงานพี่วันนี้ก็คือกรี๊ดกราด
กั้นหายใจจนกว่าพี่กันจะอุ้ยมาแล้วตาหายใจได้เลย
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ผมมาแล้วนะครับ
หายใจได้เลยเออมาแล้วมาแล้วอ่ะ
เออ
วันนี้เรียกว่าพิเศษสุดๆเนาะเพราะว่ามาพร้อมกับซิงเกิลแรกของตัวเอง
ใช่ครับผม
อ่าเป็นไงครับเป็นไงมาไงกับซิงเกิลนี้
อ่าจริงๆแล้วต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆครับผม ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ด้วยครับผมที่
อืม
ให้พวกเรา PROXIE ทั้ง หก คนเนี่ยได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำดูครับผม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปกติแล้วเราจะมี
อืม
PROXIE หก คนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่วยกันร้องหนึ่งเพลง แต่ว่ารอบนี้เรามีโปรเจกต์พิเศษครับผมเป็น PROXIE The Solo Project ก็คือเป็นการที่ให้ PROXIE ทั้ง หก คนเนี่ยมีโซโล่เป็นของตัวเองคนละเพลงไปเลย แล้วก็ได้ใส่ความเป็นตัวเอง ใส่ความชอบใส่สไตล์ของตัวเองลงไปในแต่ละเพลงครับ
อย่างที่บอกว่าอย่างตอนเป็น PROXIE อ่ะเพลงหนึ่งเพลงมันอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่ทุกคนชอบแต่วันนี้แต่ละคนจะได้
อืม
explore ในสไตล์ของตัวเองเลยถูกไหมซึ่งเพลงของกันเนี่ยเป็นซิงเกิลที่สองในการปล่อยซิงเกิลเดี่ยว
อ่า
เพราะก่อนหน้า
ถูก
ใช่ครับ
นี้เป็น
ไหมคะเป็นเพลง
เป็นลำดับที่สองครับผมเป็นน้อง
โชกุนใช่ไหม
ที่สองโชกุน
โชกุนใช่ครับ
เออ
โอ้โหอันนั้นแซ่บมากของเราจะเป็นยังไงพอที่จะแบบคือเห็น teaser แล้วแหละแต่ว่าใบ้นิดนึงได้ไหมว่าเพลงแนวไหนหรือมีเต้นไหมหรืออะไรยังไง
ได้ครับจริงๆก็หลายคนน่าจะเริ่มพอจับสังเกตได้จากใน teaser แล้วเพราะว่า
เออ
teaser ก็จะเห็นตั้งแต่ได้ยินเสียงของเปียโนที่บรรเลงมาแล้วก็ได้ยินท่อนสุดท้ายที่การร้องนิดนึง
อืม
ก็คือ
นิดมากนะ
ไหนลองว่าอะไรลองว่าอะไร
ใช่ใช่ อ่าร้องว่าต่อให้เสียอะไรแค่ขอให้ได้เธอมาครับผม
เดี๋ยวคุณจะแอบคุณจะให้เขาร้องให้ได้ใช่ไหม
อ๋อ ขอให้ spoil เพราะว่าเขาจะปล่อยคืนนี้ไงเอ
อ่าคืนนี้กี่
ใช่
อ
โมงนะ
สามทุ่ม
สาม
สาม
ครับผม
ทุ่ม
ทุ่ม
มาทั้งเพลงเต็มแล้วก็ เอ็ม วี ถูกไหม
ถูกต้องครับผม
เอออ่ะ
ก็ spoil ได้ว่ามันเป็นเพลงเป็นเพลงช้าแล้วกันครับผมเป็นแนวดนตรีที่
อืม
เรียกได้ว่าเป็นแนว ballad ไปหน่อยครับผม
บัลลาด อาร์ แอนด์ บี ไหมมีความ อาร์ แอนด์ บี ไหมหรือไม่
มีมีความมีนิดนึงแต่ว่าหลักๆจะเป็นป๊อปซะมากกว่าครับผมใช่
นิดหนึ่ง อ
อืมมีเต้นื
แนวเพลง
ม
ไหมมีท่าไหม
สำหรับท่าเต้นหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับท่าทางต้องรอติดตามครับ
เกี่ยวกับท่าทาง
เกี่ยวกับท่าทางต้องรอติด
คุณ
<laughs> เหมือนแอบ
ตาม
เออ
ใบ้เล็กน้อย
จากการถ่าย
พี่ว่ามีพี่ว่ามี
เอ็ม วีไปแล้วนะ
การถ่ายไปแล้วครับแต่ว่า
เออ
อาจจะเป็นในส่วนของ Challenge ต้องรอติดตามครับผม
อ๋อ
พี่คนแรกพี่ต้องเป็นคนแรกที่ทำ
อุ้ยได้นะครับยินดี
เออ
ได้ไหม
นะครับ
ตอนวันนี้เหรอเดี๋ยวนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามเลยเพราะว่าเพลงเขาชื่อเพลงคนในใจ
เออ อ๋อ
ใช่ครับผม
เออ
เออ
มันเป็นได้ทั้งเพลงรักและเพลงอกหักนะคำเนี้ยเราเดาแอบบอกได้ไหมว่ามัน spoil นิดนึงเพลงเราสมหวังไหมหรืออกหักหรือยังไง
เอาจริงๆผมรู้สึกว่าเพลงของกันเนี่ยมันมันสามารถตีโจทย์ได้ได้หลายอย่างเลยอย่างเช่นแบบเราจะตีว่าสมหวังก็ได้หรือจะตีว่าเราไม่สมหวังก็ได้อยู่ที่ว่าเราจะตีความของเพลงเนี้ย
อ่า อืม
รูปแบบไหนมากกว่าต้องการจะสื่อเพลงนี้ออกมาแบบไหนมากกว่าครับ
อยู่ที่ตอนนั้นอารมณ์คนฟังเป็นยังไงมะเกี่ยวไหม
ถูก
ถูกไหม
จริงๆมีผลมีผลเหมือนกันนะครับ
อย่าง อย่างพี่เสกเขามีแฟนน้องกันเขาก็อาจจะร้องให้แฟนเขาเอ
เออ เออ
อ่าใช่ผมว่าจริงๆมันก็เป็นในความหมายแบบคิดถึงหรือแบบหวานๆก็ได้นะครับ
อ
เออ
นี่แต่ว่าแฟนคลับบอกว่าหนูเตรียมทิชชู่แล้วค่ะนี่สายรุ้งพุ่งออกจากหูแน่นอนนะคะ
เออเกียมผ้าขนหนูรอแล้วค่ะ
จมกองน้ำตาแน่เลย
เออ
อ
โอ้
ท่าจะเป็นไงนะว่าแฟนๆเขารอดูท่าอยู่นะ
ืม
อืม
มีคนบอกให้โชกุนเต้นให้ด้วยครับผม
เออ
แน่นอนต้องมาทั้งวง
ได้
ใช่ไหมทุก
เออ
เลยครับ
คนในวงต้องมา challenge
และในส่วนของคุณพ่ออย่างพี่ติ๊ก
ครับ
เป็นไงฮะเขาช่วยอะไรยังไงบ้าง
โอ้จริงๆแล้วพี่ติ๊กก็ช่วยช่วยกันคุยกับพวกเราตั้งแต่ process เริ่มต้นแล้วครับผมว่า
อืม
อืม
น้องๆแต่ละคนเนี่ยแนวชอบแบบไหนสามารถแบบคุยกับพี่ติ๊กได้เลยว่าแบบชอบแบบไหนพี่ติ๊กจะได้เอาสิ่งที่เราชอบครับผมไปต่อยอดคือไปคุยกับโปรดิวเซอร์ต่อว่า ภาพที่จะออกมาหรือว่า mood and tone หรือเพลงที่ต้องการจะสื่อเนี่ยจะเป็นประมาณไหนเหมือนพี่ติ๊กก็เป็นคนหนึ่งคนที่คอยช่วยช่วยเกลาแล้วกันครับผมให้
อืม
ให้แบบว่าออกมาได้แบบเป็นตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อ
แล้วทำนานไหมคะในส่วนของตั้งแต่ดนตรีทำนองทุกอย่างเลย
ืม
โอ้จริงๆก็ใช้เวลาพอสมควรครับคือเรียกได้ว่าพี่ติ๊กเนี่ยมีการเกริ่นทั้งกับแฟนๆและกับกับพวกเราก่อนเองแบบค่อนข้างล่วงหน้าพอสมควรครับผมเพื่อให้แต่ละฝ่ายเนี่ยมีเวลาทำงานแล้วก็เตรียมตัวได้มากขึ้นครับผม
อืม อ
อืมแฟนๆบอกว่าอยากเป็นคนในใจที่การทำไงคะ
ืม <laughs> เออทำยังไงอ่ะ
ฟังเพลงคืนนี้
เอ่อไม่ต้องทำอะไรครับก็เป็น user ก็เป็นคนในใจผมแล้วครับ
ว้าย
เอออ่ะเห็นว่าทางคิมใช่ไหม
ตายแล้ว
ครับ
คิม มา ดูอยู่
เอาเหรอน้องเข้ามาดูเหรอ
คิมดูอยู่
มาทั้งวงหรือยัง
คือ น้องชายผมน่าจะว่างช่วงนี้พอดีก็เลยมาให้กำลังใจพี่ชายครับผม
เออ
<laughs> ทักทายน้องคิมด้วยนะค
เออทักทายหน่อย
สวัสดีครับน้องชาย
ะ
เดี๋ยวมาโปรโมทเนาะถ้ามีซิงเกิลมาก็มาโปรโมทฝากถึง
ใช่
อ่าได้
คิม
แต่ทำไมคอมเมนต์น่ะเออเขาบอกว่าเหมือนเป็นเพลงเศร้านะบอกว่าทิชชู่กี่ลังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแฟนคลับเขาตีโจทย์ไปเลยว่ามัน
ได้ครับ
เป็นเพลงเศร้า
เป็นแบบแนวเศร้าอย่างเงี้ยด้วยเสียงของกันหรือเปล่าว่าร้องออกมาแล้วมันจะแบบมีความแบบซึ้งเศร้าอยู่
อ่าก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ครับ
เออ เนี่ยไม่ยอมหลุด
เออ
spoil อะไรเล
<laughs>
ย
ไม่ไม่ยอมเลย
เออไม่ยอมเลย
เพราะว่ามีคนจับตามองอยู่ครับ
เออการเออ
เราต้อง
อ๋อคือทีมงานอ๋อรู้แล้ว
กลัวหลุดกลัวหลุด
โปรดิวคะไปปิดประตูเลยค่ะทีมงานมาจ้องอยู่
การแล้วทำไมการเลือกที่มันเป็นซิงเกิลแรกของเราอ่ะทำไมเลือกที่จะ
<laughs>
เออ
เป็นเพลงช้าหรือว่าเราส่วนใหญ่เราแบบถนัดเพลงช้าหรือชอบเพลงช้าอยู่แล้ว
คือจริงๆส่วนตัวกันนะชอบเพลงทุกแนวเลยครับ
อืม
อืม
แต่ว่าในเมื่อกันเห็นว่าน้องชายคนแรกกันเนี่ยเขาเต้นเขาเต้นแบบไฟลุกไปแล้วอะฮะ
<laughs>
เออ
เราไปเต้นกับน้องเนี่ยมันก็จะแบบมันจะดูชนเกินไปเราก็เลยพยายามแบบ
เออ
อืม
หาหลากหลายแบบเขาเรียกว่าหาแนวที่แตกต่างกับน้องๆที่เหลือแล้วกันครับผมคือทั้งหกคนเนี่ยจะมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันเลยครับ
อืม โอ้อยากดูทุกเพลงเลยอ่ะ
และการรู้สึกว่า ส่วนใหญ่ PROXIE จะเต้นเยอะแล้วครับก็เลยรู้สึกว่ารอบนี้ก็เลยแบบขอให้ให้พี่คนโตเนี่ยได้ได้แบบได้พักบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ อ่า
เออ
ใช่
ถ้าพี่เห็นว่าการเต้นเยอะพี่จะตี
ไม่เยอะไม่เยอะครับไม่
เออ
คอยดูคอยดูใน
เยอะครับ
คอยดูน่าจะมีสิบแปดท่าหรือเปล่านะคะ
TikTok เลย เออแล้ว
teaser teaser ดูเหงาเหงาอย่างงี้
พูดถึง teaser ก็พูดถึง เอ็ม วี หน่อย
ค่ะ
ครับผม
เล่าหน่อยครับว่าเรื่องราวของเส้นเรื่องมันจะเล่าถึงอะไรบ้าง
เนี่ย คุณเขามองอยู่เห็นไหมสายตา
อ่าก็ จริงๆใน teaser มี spoil เล็กๆเหมือนกันครับผมก็คือเล่า
เออ
mood รวมก็คือจะเล่าถึงแบบว่าเหมือนตัวกันเนี่ยกำลังตามหาแสงอะไรบางอย่างอยู่ครับผม
อืม
อืม
ก็คือเหมือนเป็นคนที่เฝ้ารอแสงเนี่ยมาตลอดอะไรเงี้ยครับผมแล้วสุดท้าย
คือการเล่น เอ็ม วี เองถูกไหม
ก็นั่นเองเลยครับผมแล้วก็เหมือนน่าจะเห็นแค่เสี้ยวแวบอะครับเหมือนจะมี
เออ
มีคนเล่นด้วย
นางเอกเอ็ม วี อยู่ในนั้นมีคนอยู่ในนั้นด้วย
ใครเอ่ย
เซอร์ไพรส์ไหม
บอกไม่ได้ฮะ <laughs> เกือบละเกือบเกือบ
ทีมงานรออยู่
ถามเยอะน้องจะเริ่มแบบคุกคักคุกคัก
เริ่มหลุดแล้วเริ่มหลุดแล้วเออ
เป็นคนที่ มีคนเดาถูกยังหรือไม่มีใครรู้เลย
อ่า
spoil นางเอก เอ็ม วี หน่อยค่ะโอ้ยแสดงว่ามีคนรู้ไหมเนี่ย
เออนี่ไง
มีคนเดาเยอะครับผมแอบไปเห็นมาครับ
อ่า
แต่อาจจะไม่ถูกถูก
มี
อาจจะถูกก็ได้ไม่ถูกก็ได้ครับผม
บ้างไม่ถูก
เขาเดาใครบ้างกัน
โอ้เขาเดาส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการ T-Pop ครับผม
อ๋อที่รู้จักเร
อ่
ใช่ที่แบบเราเค
า
า
ยแบบร่วมงานด้วยหรือเรารู้จักอะไรเงี้ยครับผม
เนี่ยบอกเฮ้ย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 มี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 
เออ นี่คนนี้บอกว่า by x ศูนย์สามศูนย์หนึ่งบอกหนูค่ะ
โอเครู้
หนูคือ
อ๋อหมายถึงหนูเล่น
หนูเล่น
นางเอกเอ็ม วีค่ะ เออ
โอ้เนี่ยแต่เขาบอกว่านอนรอให้ถึงสามทุ่มวันนี้แฟนคลับมาทักทายเยอะมากแล้วความคาดหวังของเราล่ะแบบกดดันไหมเพราะว่าเพลงของ
พี่กันทำอะไรก็ดีหมดละค่ะ เยอะมาก
PROXIE อ่ะดังทุกเพลงทีนี้พอปล่อยเดี่ยวออกมามีความแบบกดดันเรื่องนี้ไหม
เอ่อความกดดันสำหรับกันกันไม่ค่อยมีครับแต่มีความตื่นเต้นมากกว่าครับ
อืม อ่
อืม
เพราะว่านอกจากตื่นเต้นที่จะได้ดู
า
เอ็ม วี ได้ฟังเพลงแล้วเนี่ยตื่นเต้นเวลาที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องเอาเพลงเนี่ยครับไปร้องแบบตามงานตามอะไรเงี้ยครับ
เดี่ยวๆเนาะ
อาจจะมีความแบบตื่นเต้นเพราะปกติเรามีเพื่อนๆเนี่ยฮะหันไป
มันจะเหงาไหม
อ่า
เหงาแน่นอนเพราะปกติเรามีเพื่อนๆคอยแชร์ท่อนไงฮะเราสามารถพักเหนื่อยได้แต่อันเนี้ยกลายเป็นว่าเราร้องคนเดียวฮะเราต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะว่าเราหันข้างไปไม่มีใครสามารถ
เหงาเหงาหันไปไม่เจอใคร เออ เออ
ไม่ได้เลย
ยกไมค์มาช่วยผมร้องได้เลย
ต้องจำเนื้อเพลงด้วยนะเออ
ถูกต้องแต่สิ่งสำคัญคือถ้าปล่อยเพลงแล้วนะครับ USER ทุกคนฝากซ้อมเพลงมาด้วยนะครับเผื่อผมจะให้ทุกคนช่วยร้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแสดง
อ่า
แล้วท่อนที่ปล่อยใน teaser ร้องนิดนึงได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ่าสักหน่อยไหมพี่เสให้น้อง
อ่ะ ได้
ร้องนิดหนึ่ง
ได้ครับผม
คุณหยุดอ๋อ
อย่า
อ่ะอยากอยากอยาก
ตกใจหมดเลยนี่ตั้งใจฟังแบบกล้องตั้งมายี่สิบกล้องแล้วเนี่ย
<laughs> เออป่ะ
ได้ครับผม ต่อให้เสียอะไรแค่ขอให้ได้เธอมา
เว้
อี
ย
ขอบคุณครับผม
โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะร้องอีกได้ไหมเราวนไปไหมไม่งั้นอ่ะ
เออ สักท่อนฮุก
อ๋อเราวนเป็น
เออ
ท่อนฮุกหนึ่ง
ลูปอะครับวนเป็นลูปอะครับผม
โอ้โหเดิมลูกพอมากถ้าตีความแล้วเนี่ยพี่ว่าเศร้า
อ
อ้าวจริงไหมเมื่อกี้จากน้ำเสียงน้องกับต่อให้อะไรนะคะต่อ
ื ม ต่อให้เสียอะไรแค่ขอให้ได้เธอมาครับผม
ต่อให้เสียอะไรแค่ขอให้ได้เธอมา
แต่พี่ว่า happy เพราะพี่มีความรัก
อ่าอาจอาจจะเป็นอาจจะเป็นการพูดแบบตื้นตันป่ะครับตื้นตันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็
เออแบบว่า
สู้ไม่ได้
เออสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
เออพี่ว่ามันอาจจะ happy ก็ได้เขาอาจจะหลอก
อืม เขาอาจจะแบบสับขาหลอกเราอะไรแบบเนี้ยโหแค่แบบท่อนเดียวมันก็พอมากๆแล้ววันนี้ขอบคุณน้องกันเนาะที่แบบมารายการของเราพูดคุยกับพวกเรานะคะ
เข้าใจป่ะ เออ เออ
ยินดีมากๆเลยครับ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหม user ทุกคนที่เขาแบบ ตื่นมาดูวันนี้ช่วยกันคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเขาต้องปั่นวิวเราด้วยคืนนี้
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เฝ้ารอติดตามทั้งโซโล่ของกันเองแล้วก็โซโล่ของน้องๆ PROXIE ที่เหลือด้วยนะครับไงก็คืนนี้สามทุ่มครับก็ฝากเพลงคนในใจ My Only One ด้วยนะครับผมก็ Energy นะครับ Energy นะครับไม่ออมไม่ออมไม่ออมนะฮะมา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 
เอ่อ
เราจะสู้ไปกันนะครับคุณนะครับก็ไงก็
ปั่นวิว
ฝาก PROXIE แล้วก็ฝากโปรเจกต์น้องๆด้วยระหว่างนี้ ถ้า เอ็ม วี ผมยังไม่มาก็ฝากดู เอ็ม วี ชอบไหมไหนลองบอก Just Talk ของโชกุนด้วยแล้วกันครับ
ไหนเต้นนะเต้นได้ไหม
ได้ไหม
อ่า We just talk about you baby ฮะถ้าชอบฉันก็แค่บอก I'm ready but are you ready นี่รอฟังตั้งนานแล้ว Let's just talk about you baby ชอบมากไหมไหนลองบอก ถ้าชอบเธอก็จองไว้ เพราะใจฉันก็ยังว่างตับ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 
เออเหมือนดูดูเหมือนคล่องกว่าเพลงตัวเองอีกนะคะ
ไม่พี่ขอเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
ของโชกุน
คนในใจอย่างนี้บ้าง <laughs> ยาวๆอย่างนี้บ้างได้ไหม
อ๋อ อย่างนี้เลยครับ
ซึ่งแบบโอ้น้องเขาร้องก็ปล่อยมาแล้วเนาะมันก็สามารถแบบเต้นได้ร้อง
เอ
ใช่ใช่
ตามได้แล้ว
อ
ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดเป็น user อะต้องทำหก challenge นะ เพลงปล่อยออกมาคือเต้นได้ทุกคลิป ช่วยกันแชร์ทุกคลิปเลยนะคะ วันนี้คือแบบสนุกมากขอบคุณมาก
สนุกมากขอบคุณครับ